เที่ยวจนทางเป็นโศกเบิดเทิงเบรกเทิงดัน เทิงยันเทิงถีบ <laughs> รอบนี้โอ้ยคุณ สินค้าเต็มเลยพวกพลาสติกขนมข้าวต้มไข่ไก่ ลูกซอกลูกซีนไล่ไปเลยพอแล้ววะเต็ม <laughs> คุณ กว่าสิได้ครับกว่าสิขึ้นสิลงได้
ว่าคนซอย คนบ่ไหวแล้วเมื่อยข่อย สองเที่ยวสามเที่ยว ก็บ่มีหยังน่ะ
จอดไว้กันครับจอดเกือบไปก่อน เดี๋ยวย่านปีนเผาจอดเกือบไปก่อน เอาแม่สาวน้อยกำลังทยอย ขนของลงคุณครับ เออระวังเด้อ <laughs> ย่างจนเกือบขาดวะครับ หรือว่ามีเบรกวะโอ้มันสูงมันสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังนะครับเด้อ สูงสั้นแห้ง โอ้ สูงสั้นแห้ง แบกกับปุ๋ยลงไปเลย ค่าแบกจักบาทครับนี่ สามสิบบาทป้าดรุ่นแบก เอ้า เอาเลยเด้อบาทนี้ เอา ลบน้ำมาท่านละบาทนี้ลูกแม็ก เอา อืม
แข็งแรงแล้วเลี้ยงหลานหาคนคนบ่แข็งแรงเฮ็ดจังได
โอ้ สายๆเนี่ยก็เริ่มทยอย ขนของกลับครับพวก อุปกรณ์เครื่องใส่
ไปขายต่อ
เงาะ ไข่พวก เครื่องใส่พลาสติกแน่ครับพวกหัวอาหารแน่ก็มีครับผมนี่ ก็ยังกำลังทยอยกลับขึ้น ขึ้นเรือ
ขาย
อ๋อเครื่องไปขายครับเป็นแม่ค้า โอ้แม่ค้าคนงามซื้อหยังครับ
ซื้อเป
เป้
แมน
โอ้มาเรื่อยบ่ครับมาตลอดทุกวันเสาร์บ่
มาตลอด
อืมเฮาเฮาอยู่บ้านไหนครับ
มันไม่
บ้านใหม่ใกล้ๆนี่ โอ้ กำลังหาคนไปไปขนของซอยอยู่ <laughs> ขายหยังแน่ครับอยู่พุ่น
ขายกาแฟ
กาแฟ
ขนม
ขนมหลักๆโอ้เป็นแต่แสบเนาะ
เอาไปซิม
เขาไปซิม
แม่
บันไม้ดิ
แม่
มันสิ ขี่เรือไปบ่
ขี่เรือไป
อืมไปกลับได้อยู่เนาะ
ได้
โอ้ยว่าถ้าอันนี้สิ <laughs> สิไปชิมเมืองเนาะ
เดินไปซิมเบิ่ง
บ้านใหม่
บ่ได้มาโดนแล้วบันดาล บ่ค่อยได้มาบันดาลโดนนะครับแม่ค้าขายน้ำงามคือเก่าล่ะ
<laughs>
ว่าให้เราเศร้างามซะก่อนจังสิมาแต่บ่เศร้างามได้เที่ย เรางาม งามกันทางคล่องเลยเด้อครับน้ำข้าว
ห่วยน้ำปั้นกลางคลองมาสั่น
อากาศร้อนๆแว่รถครับ บริการทุกระดับประทับใจ ผมลงทับตาม
เมนูนมนมหมี อันนี้น้ำปั้นน้ำมะพร้าว มีหลากหลายให้เลือกนะครับผม นี่ละไปมากอะอย่าลืมมาแวะ แวะกิน ใส่รถพ่วงเมื่อเลยบ่แม่ ขึ้นรถพ่วงเลยบ่ อ่ะนี่ละ โอ้ สั่นสั่นสั่นลงเลยตัวนี้ โอ้ยหายจนหล่นเลยตัวนี้ <laughs> เจ้าบ่าครับ
แก้วละซาวห้าบาท
เจ้าละเศร้าหา ห่วยขายถือความตัวนี้ ราคาประหยัด นี่ละ แม่ค้าคนงามอยู่นี่ละ บันดาลไปตลาดได้ไหนครับ
ก็มีตลาดพระลานชัยค่ะ
โอ้พระราชชัยก็ไป
ค่ะ แล้วก็ถนนคนเดินช่องเม็ก
อ๋อ โอ้พอดีพ่ออันพ่อค้าขายหวด
อืม
บานี้อันหวดเท่านี้มาส่งอันเธอละจักใบครับ
หลายดอกว่าประมาณสองสามพันหน่วย
สองสามพันหน่วยบาท ส่งหน่วยจักบาทวะนี่เฉลี่ยแล้ว
ส่งหน่วยไปเก้าบาท
หน่วยละเก้าบาทอืมโอ้สองสามพันหน่วย ก็เป็นเงินหลายหมื่นอยู่ตัวนี้
อืม
โอ้
ก็เลยใส่
พอได้ <laughs> เทื่อละสองสามพันหน่วยเนาะ
บ่มีแนวหา
ครับโอ้สุดยอดเลย
อ่า
ฟังผลเพิ่นก็อัน เป็นหมู่บ้านผลิตหวดมาอย่างเดียว
ก็มีหลาย
เขาก็รวบรวมมาส่งฝั่งไทย
มีหวด คือประเภทอ่าแต่ละประเภทนี่ก็แม่นมาแต่ฝั่งนั้นแหละ
ครับ
สานกระเบียนติบข้าว หวด
กระเบียนส่งจักบาทครับ
ผมอันนี้ครับบ่บ่ฮู้นำเขาเด้อเพราะว่ามันมันมันแม่นมันมีคนละสายกัน
อ๋อเฮาเล่นแต่หวดอย่างเดียว อืมอายุบ้านไหนครับ
อยู่คันยาง
ขั้นย่างมันไกลจากนี่จักหลักครับ
ประมาณ ได้บ่เจ็ดแปดกิโลนี่แหละ
อืมเจ็ดแปดกิโลอยู่
อืม
อืมลองเลือกกลับไป
แม่น
โอ้มาทุกนัดเลยบ่ครับนี่
แม่นทุกๆเสาร์
ทุกๆเสาร์เลย โอ้ โอ้ ขายเบิร์ดแล้วบ่แม่นี่
ฮะ
ขายเบิร์ดแล้วบ่ครับนี่
เราเราจะไปขายหั่นนะเดี๋ยวนี้ จะไปส่งโอเค
อ๋อ อ๋อเอ่อเอาไปส่งต่อแก่ไทย
อืม
ส่งอันขายไปยักบาทแม่เขาก็ขายนี่ขายย่อย
คอยไปส่งเพิ่นหนึ่งว่าสองบาท
เศร้าสอง
อืม
อืม แม่คนไทยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
<laughs> แต่ว่ามาเบิ่งซื่อๆ
โอ้ข่อยเป็นคนข่อยคนละข่อย
ของแม่อยู่ฝั่งนั่น ครับผม
ข่อยเป็นผู้มาขาย
แม่เพิ่นผู้มาขายมาขายเท่าละหลายใบว่าแม่ว่าให้ฟังแหน่
หลายบางครั้งก็แล้วแต่ถ้าแกสั่งสองสามพันข่อยก็มาขายสองสามพัน
สองสามพันใบนี่
เออ
โอ
บางครั้งก็ห้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่เพิ่นสั่งเอามาเท่าไร
้ ครับผม อืม
ต้องการเท่าไรข่อยก็เอามาให้เท่านั้น
ก็โทรบอกกัน
โทรบอกกัน
ครับโอ้แม่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านคำแปงเมืองสนะสมบูรณ์
ครับผมห่างจากนี้จักหลักแม่
สิบกว่ากิโล
โอ้สิบกว่ากิโลบ่ไกลเนาะ
อืม
พูน พูนแน่บางทีแล้วโอ้ย
<laughs>
มือนี้มาจักใบแม่
มื้อนี้เอามาร้อยกว่าเอาไปทวนมากเอาไปทั้งสองมีกใส่มันบ่เสียเวลาคนขึ้นคนลงเนี่ย
ร้อยกว่า อืมทางผลมันง่ายเขาเขาขึ้นรถขึ้นเลย
ง่าย ถอยขนรถใส่กันลูก
ครับอยู่นี่มันต้องได้ขึ้นนี่เนาะ
แม่นบางกอนบางทีตอนเอาไปทั้ง
ช่องเมก
สองมีกรถหนึ่ง
ครับ
สองพันกว่าใบ
โอ้ยสุดยอดเลย
บ้านก็ไปเอามาสต็อกไว้สองพันหา
ครับ อยู่บ้านบ่ครับอยู่ฝั่งนั้น
อยู่ทางนั้นแหละ
ครับอืม
อยากแต่เพิ่นบ่สั่งเพิ่นสั่งเท่าไรก็มาให้เพิ่นเพราะว่ามันมีลูกค้าข่อยมีลูกค้าอะไรเฮ็ด
ให้เขาผลิตไปให้เรียบร้อย
เขาผลิตให้
ครับเฮามีแต่ไปเอามาก็รับออเดอร์มาส่งอย่างเดียว
อืม แม่น
โอ้
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ครับผม
มีแต่ซื้อเป็น
<laughs> นี่ได้ซื้อเป็นนี่ครับนี่นี่นี่
อย่าไล่บ่ไล่ดอกไล่ไว้ละว่าหากเอาใช้ไล่ว่าเอามันบ่มีแนวเฮ็ดแนวหา
อืม เอาอัน ครับผมเอาหลายเด้อเพิ่นบ่ได้
<laughs>
<laughs> ให้ผู้ผลิตนำมาดิ
ไล่ไว้ละว่า
ให้ผู้ผลิตแล้วก็อันเพิ่นค่ามาส่งเอาใบละบาทกับพ่อไปขายบ่พวกนี้
ใช่
แต่มาทุกเสาร์เลย
เตา
ทุกเสาร์โอ้แม่มาอยู่บ้านไหนครับ
คำตื้อ
บ้านตื้อ
บ้านคำตื้อ
บ้านคำตื้อ มาทุกเสาร์บ่จ้างเขาเขาเอาไม่หาบมาเองเลย นี่ครับแบบหาบ เพราะว่าจ้างเพิ่นก็ จ้างเพิ่นก็แพงนะครับร้อยหนึ่งพุ่นนะถ้าของบ่หลายก็ ควรเอา ไม่หาบมาเอง พวกเครื่องของพวกขนมพวก นี่ครับขนมข้าวต้มของกินของอยาก อ้าวเอาลงไปเองคือกันบ่ครับ โอ้พลาสติกเต็มเลยขนมข้าวต้ม เออ อ้าวจอดเกือบไป <laughs> ป๋าอีเปิมไปเลยครับผม <laughs> ป๋าอีเปิมไปพุ่นแล้วครับพุ่น จอดเกือบไปแล้วป๋าอีเปิมไปพุ่นละ <laughs> คันใส่ลงไปมันก็สิผ้าปีนเบ้านะครับ จอดเกือบไป มาใหม่ก็มีมากำลังทยอยมากก็มี กำลังทยอยมากใหม่ก็มี จอดอีเปิม
ไปย่างลงมานี่
โอ้ ของแท้ตัวนี้ ตู้เย็นครับตู้เย็นไฟพุ่นละ มีตู้เย็นมีปุ๋ย
หาคนคนเครื่อง
อ้าว กำลังหาคนขนเครื่องอยู่
แม่
ได้หรอบ่ครับได้หรอบ่
ว่าทันใด
ใส่เครื่องเขาอยู่ใส่
เครื่องอยู่หานค่ะ
อ๋อเหลือหลายอยู่ สั่งได้ยังแน่ครับได้ยังแน่
เครื่องไปขาย
อ๋อเครื่องไปขายครับเป็นแม่ค้า โอ้แม่ค้าคนงามซื้อยังครับ
ซื้อเป
เป้
แมน
โอ้มาเรื่อยบ่ครับมาตลอดทุกวันเสาร์บ่
มาตลอด
อืมเฮาเฮาอยู่บ้านไหนครับ
มันไม่
บ้านใหม่ใกล้ๆนี่ โอ้ กำลังหาคนไปไปขนของซอยอยู่ <laughs> ขายยังแน่ครับอยู่พุ่น
ขายกาแฟ
กาแฟ
ขนม
ขนมหลักๆโอ้เป็นแต่แสบเนาะ
เอาไปซิม
เขาไปซิม
แม่
บันไม้ดิ
แม่
มันสิ ขี่เรือไปบ่
ขี่เรือไป
อืมไปกลับได้อยู่เนาะ
ได้
โอ้ยแต่ถ้าอันนี้คือ <laughs> สิไปชิมเมืองเนาะ
เดินไปซิมเบิ่ง
บ้านใหม่ตามหาไปยังไหน ตามหาร้านไว้ยังไหน
เริ่มไปก็เห็น
ฮะ
ย่างเริ่มไปก็เห็น
ย่างขึ้นไปก็เห็นเลยเขาอยู่ร้านเดียวบ่
อยู่เสาลาดแต่ว่าลาดจะเป็นอยู่เบื้องซ้าย
อ๋ออยู่ซ้ายมือไปนี่เจอเลยแน่นอน
แม่
ห่วยไปก็น่าสิ <laughs> เอาโอเคครับผม ครับ บรรยากาศช่วงสายๆครับ ตลาดบ้านด่านครับด่าน ผ่อนปลนไทยลาว บ้านด่านครับช่วงขาขึ้นขาลงครับ บรรยากาศ เห็นแต่เรืออยู่ลงหมดละไกลๆพุ่นนะเรือ พุ่นคนของมาเต็มถ่ายรถตั้งพุ่นก็ได้ เครื่องใส่เครื่องของต่างๆครับเพียบเลย หมูเห็ดเป็ดไก่มีหอดปลามีหอดอันนี้ตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับนี่ปลาไปเลี้ยงก็มีพวกปลาดุก ปลาหยังก็มี พืชผักต่างๆนะครับขนมข้าวต้มโอ้ คักคัก ฮะกล้วยแห้งสดน้ำ โอ้ โลละสามสิบบาท เห็ดปวก <laughs> ตามลุงแม็กก็น้องกันเห็ดปวก เห็ดเพาะซะว่าสั่น เห็ดเพาะดินโอ้ย ยังก็บอกทั่วดินว่าพิษ <laughs> ถือแล้วถือแล้วทั่วดินครับ โลละสามสิบ น้ำเขาเลยบ่พ่อนี่ เป็นสินค้านำเข้าบ่ ห่วย ว่าธรรมดาตัวนี้ สินค้านำเข้านะครับผม จากฝั่งโขงเฮา <laughs> หิวข้าวล่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่มาหอดบ้านด่าน พุ่นมีหอดเพลงฟัง เหมือนกับบรรยากาศเฮาโซนนี้นะครับผม อากาศร้อนๆก็ขายดีแต่ไอติมล่ะครับไอติมขายดีแห้ง พุ่นครับต่อต่อคิวบอดบ่ไหวเลย คนหลายครับคือคักครับบ้านด่านเฮา อันนี้ฟังไทยนะครับพี่น้อง สินค้าขายดีคือไอติมนี่แหละ งาน handmade เลยตัวนี้ เบิดแล้วบ่พ่อ เบิดแล้วบ่ ห่วย คิวยาวเลยตัวนี้
แข็งมันลืมเอาเหล็กฝ่ายมา
เป็นยังไงทีนี่ มันกวาดไปบ่พ่อ
ฮะ
มันเป็นยังไง
มันแล้วลืมเอาเหล็กฝ่ายมันมาหน้าบักหนาเลยเอาบ่วงฝ่ายมันบ่เป็นตาเอาเลย
โอ้
มันก็ฝ่ายขึ้นน้ำ
ลืมเอาอันที่ตักมา
เอาแนว
แนวขีบแนวตักมา ห่วย <laughs> ขายดีนะพ่อเนาะ อุ้ยบุญ อืม
ก็ว่าไปอยู่บ้านนะว่างามเด้นะ
โอ้ คักคัก ทุเรียนหมอนทอง โลละร้อยยี่สิบครับรุ่นนี้ครับรุ่นน้อยๆรุ่นโล เงาะก็ขายดีครับอยู่บันดาลนะครับคนหลายแห่งคึกคักแห่ง ทั้งคนไทยและคน ลาวนะครับผมหลายแห่ง
เอาห้าสิบก็ได้ แถมหยัง
ห่วย แถมแต่เขาว่าได้แถมคนว่าซั่นนั้น <laughs> โตเกียวตัวนี้ อะไรจะบาทครับโตเกียวเฮา
นี่บ่นี่บ่
อะไรจะบาท
โอ้สิบยี่สิบครับ
อ๋อมีสิบบาทกับเศร้าบาท คุณหลาดฝาดเลย อ้าว
ที่ว่าสีนมแท้
ฮะ
ไอ้เรื่องนั้นนม
พอครับ
อีนี่เห็นบ่
พอ
เจ้ากับว่าเฒ่าพ่อเมีย ลูกสาว
พออีหลีเด้อบ่ครับ ห่วย
พอครับ
ความใหญ่นี่ลูกสาวอีแซงอ่ะ
อุ้ย
ผมได้สี่สิบสอง
ครับอืมแต่ว่าบ่เฒ่าเด้อครับเด้อ
อ๋อยี่สิบสี่
เศร้าสี่
เจ้าเมีย
อันนี้สี่สิบสอง
เจ็ดสิบแปดคนตัวละ
แม่นครับ
โอ้
ว่ามีลูกแต่สิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
ใช่ผมก็ยี่สิบเอ็ด
โอ้ลูกลูกชายกับเศร้าเอ็ดล่ะ
รอเมีย
รูปรอคือเก่า
เอาติดลายเลยเปล่าเอา มันจะเป็นยังไง
<laughs> สาวจัดการโหลดวะดิ
เปล่าจัดครับ
สาวจัดโหลด
อย่างเขาหนีจากเลยเปล่าเอาเขา
<laughs>
ก็สีอย่างกันหัวหน้า
โอ้
ได้ได้ลูกจนพ่อใส่แล้ว
ครับ
ผมอายุหลายกว่าเราลูกผมยังเรียนอยู่ลูกเราจนทำงานไปแล้ว
โอ้ ครับอืม
เอาบ่เรียนเนาะ
ผู้นี้มาตรฐานแห่ง
จบออกมาขายของ
เออ
ตอนแรกว่าแม่นอ้ายกับน้อง
ไปเรียนไปยัง
สาว บ่ค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวอีดีเหรอนี่
โอ้
ลูกสาว
เป็นไปได้
ใส่ว่ามานำมาเนี่ยใส่
ครับ
ใหญ่จะใหญ่ก็พอละ
ผู้หลานผู้หลานให้ไงก็เอ่ยก็อายก็พออีก
โอ้แห่งไงก็อ้ายก็เอื้อยอีกก็มี
ครับผู้หลานอยู่อยู่มหนึ่ง
ครับอืมอันนี้ลูกสาวเพิ่น
เราเมียเขาเมียแต่สิบหกสิบเจ็ดคน
โอ้เอาแม่ที่หกสิบเจ็ด
แล้วฝ่า
เราฝ่าวเราเขี่ยวไง
<laughs>
ผู้สาววนหลาย
ผู้สาวคนหลาย
ครับ ถ้ามันสมัยกูมือนี่แห้งมัวอยากเอาสั่ง
แห่งสิเป็นโหลสิปะ
โว้ย ครับขอบคุณครับค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยคนงามแม่งซื้อยังนะครับลืมถามกัน
คือน้องตาย
น้องตายอรไทยโอ้ยบ่แม่น
แม่นค่ะ แม่ครับ
อ๋อน้องตายอรไทยอีกโอ้ยคือแม่นเลยเหรอ น้องตายอรไทย เอานี่ละไผมาตลาดบันดาล อยู่ร้านกลางๆแน่ซูชิโตเกียว
ไปช่องเมกรอ
ร้านน้องตายอรไทย
ครับรอไปช่องเมก
รอบบ่ายนี่ไปช่องเมกทุกวันเสาร์
เรา
โอ้อยู่ช่องเมกก็ไปกินได้
ครับผม
อยู่ช่องเม็กนะครับเด้อช่องเมก
ครับร้านร้านซูชิโตเกียว
ร้านซูชิโตเกียว
ครับผม
ทุกวันเสาร์พอกันอยู่ช่องเมก
แม่นค่ะ
ครับผมเอาโอเคครับผม
ยังมาเสาอยู่โขงเจียม
ครับ ยังพอกันเพื่อไปพอกันอยู่ช่องเมก ครับผม
พี่น้องทั้งสองปป อยู่บ้านไหนก็
อืม
เอาเนี่ยหนึ่ง มันไม่เท่านี้
จำบ้าน
มันไม่
บ้านใหม่ ได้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  สิว่าสิขามไปอยู่ได้นี่
ได้เอียงล่ะได้เอียงล่ะ
ฝากเบิ่งแง่งได้สิขามไปเบิ่ง
เสื้อผ้า
แล้วตลาดจะพากันขามไปนี่นี่ มีหยังเบิ่งแน่ ค่าเที่ยวแหน่มือหนึง
หาเที่ยวในจักมือวะดิ
มีหยัง มีหยังเบิ่งแน่บ่
กินกับว่าได้แล้ววะทายตอนกินพร้อม
มีหยังบ่เขาบ่ดำหน้าดำหยังบ่
ท่านบ่
ถ้าไปดำหน้าจักหน้าหนึ่ง
ท่าน ท่านเขาท่าน
หน้าเดียวดำหน้า สร้างภาพซื่อ
ท่านเขาดำหน้าบ่
สร้างภาพซื่อ
อันเพิ่นกำลังสื่ออันอาหารทะเลอยู่ครับช่วงนี้ โอ้ยขายดีเนาะครับอาหารทะเลเฮา ว่าได้อยู่ โอ้ กุ้งหอยปูปลา มีครบโอ้ มาได้บ้านใหม่ บ้านใหม่
เที่ยวที่
ไปอันไปท่านบ่มื้อนี่สมมุติผมไปจักหน่อยนี่ท่านบ่ ไปกลับได้บ่บ่ต้องนอนนี่หั่น
ก็ได้เฮือเนาะเขาเจ้ามีเรือ
อืม
เรือเขาเจ้าก็เที่ยวอยู่
ครับ
ถามไปแล้วไป
เขาดำหน้าเขาเขาท่านจะบอกท่านเขาดำหน้าบ่ช่วงนี้
ไปดำหน้าวะ
ว่าสิไปดำหน้าจ้างนะ <laughs> เขาจ้างแพงบ่
วันละแสนผู้ใด
วันละแสนพุ่นน่ะห่วย
แสนกี่
<laughs> จ้างน้ำหน้ามือละแสนไปก็น่าสัน
สองร้อย
ฮะ
หาเงินบาทก็สองร้อย
คันเป็นเงินบาทละสองร้อย เอาเงินแสนมาได้บ่ เอาแสนได้บ่
ได้
แสนกีบได้อยู่ ถ้าเงินบาทเป็นสองร้อยเพิ่นว่าครับอืม
มือละแสนบาทเขาจ้าง
ค่าแรงมือละแสน ผมว่าสิไปอยู่ครับจักหน่อยละ มือละแสนครับเพิ่นว่าค่าจ้างดำหน้า วันละแสน ห่วยได้เราว่าสิเศร้าขายเอิ้นปลาหมึกก่อนหน้าสิไปดำหน้าจ้างมาตอน โอ้
ตายเด้ๆข่อยว่าว่าอยู่นี่สดอีกเด้อ
<laughs> เปิดทุกเสาร์เพิ่นว่าโอ้ยของกินของใส่เพียบเลย
บ้านเฮามันก็แพง
อืมอยู่บ้านครับแพง
อันนี้เท่าไหร่นี่
สิบบาท
โอ้ยยาอันนั้นเนาะยาฝุ่นนะ ยาฝุ่นขาสิขาหยัง
โอ้ช่วงนี้กำลัง คึกคักคนขาย คนซื้อ
ปวกมันกินไม้จักสิเอาหยัง
อ๋อ หัวมันกินไหม
เออ ไม้เฮากองไว้สิเฮ็ดเฮือนหั่นนะมันกิน
อืมแม่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่พุ่นละอยู่ลาวพุ่นละ
อ๋ออยู่ลาวคนละ
โอนใส่
อันนี้เขาไปใส่ยังไงครับแม่ค้ามัน ตัวกำจัดปลวก
สนามติ
ผสมน้ำ
น้ำแล้วก็หด
ผสมน้ำแล้วก็โฮดบ่ ลูกค้าหลายครับขายดี โอ้ย หิวน้ำแล้วบัดนี้ หิวน้ำละ ลุงเอาอยู่บ่ เอา เอา
มีเงินบ่นี่
เอาปั่นเอา เอาข้าวปั่น
แก้วคะ
สองครับ เอาแสบๆเด้อ มานี่ก็บ่พลาดครับ โดนๆมาตัวหนึ่ง บ่พลาดมากินไอ้ น้ำบักพร้าวปั่น มาเธอได้กินเท่านั้นเพิ่นว่า ทาก่อนทาก่อนจะครับ
พายัง
ทาบักพร้าวปั่น
ขายดีมื้อนี้พ่อใหญ่พาจนเบิด
โอ้ยสุดยอดเลยขายดีครับ พาจนเบิด แม่นบ่พ่อ ปลาคอบ่ข้างหลัง
ผลงานโฟข้าวพ่อแล้วบ่นั่น
โอ้ลาดฟาดเลย
ปุ๋ยปุ๋ย
อุ้ย
ปุ๋ยสันหนึ่ง บ่ได้มาโดนแล้วบันดาล บ่ค่อยได้มาบันดาลโดนนะครับแม่ค้าขายน้ำงามคือเก่าล่ะ ว่าให้เราเศร้างามซะก่อนจังสิมาแต่บ่เศร้างามได้เที่ย เรางาม งามปั้นทางข้องเลยเด้อครับน้ำมะพร้าว
ห่วยน้ำปั้นกลางคลองมาสั่น
อากาศร้อนๆแว่รถครับ บริการทุกระดับประทับใจ ผมลงตามๆมา
เมนูนมนมหมี อันนี้น้ำปั้นน้ำมะพร้าว
ประทับใจ
มีหลากหลายให้เลือกนะครับผม
หากินยังพี่น้อง
นี่ละไผมากก็อย่าลืมมาแวะ แวะกิน
เหนื่อยไหมสมอง
ใส่รถพ่วงเมื่อเลยบ่แม่ ขึ้นรถพ่วงเลยบ่ อ้าวนี่ละ โอ้ สั้นสั้นสั้นลงเลยตัวนี้ โอ้ยหายจนหล่นเลยตัวนี้ <laughs> เจ้าบ่าครับ
แก้วละซาวห้าบาท
เจ้าละเศร้าหา ห่วยขายถือความตัวนี้ ราคาประหยัด นี่ละ แม่ค้าคนงามอยู่นี่ละ บันดาลไปตลาดได้ไหมครับ
ก็มีตลาดพระลานชัยค่ะ
โอ้พระราชชัยก็ไป
ค่ะ แล้วก็ถนนคนเดินช่องเม็ก
อ๋อแสดงว่าเมื่อแรกก็พอกันนี่สัน
จ้า
พอกันอยู่ช่องเมกนะครับผมนี่ละ หูยินได้ทุกอย่างลอยเดียวบาทนี้ ปุ่นทางปุ่น เครื่องจักสานครับจักกระติบเขาจักหวด ปุ่นครับจักคอง ตะกร้า ใส่เฮ็ดใส่หยังปุ่นลาดฟาดเลย หลายอย่างอยู่แต่ว่าผมยินได้ทุกอย่าง ยี่สิบบาททั้งปุ่น โคกสากก็มีพร้อม ตลาดบ้านด่าน คือบ่ครับมื้อนี้เป็นยังไง คือบ่ ปวดหัวเลย แดดฮ้อนบ่ ปวดหัวเลยเห็นปะ แดดแห้งครับมื้อนี้ปวดหัวเลย ปุ่นหัวใจก็มี ลาดฟาดเลย นี่ละพ่อค้ารูปร้อยละนั่งอยู่นี่ ทิปเขาทิปหยังแซวเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าเห็นเห็นกระสั่งใหญ่เพิ่นกระสั่งใหญ่ แต่สร้างใหญ่ใส่โฟมไม่เรียบร้อยตัวนี้ คุณครับแบบใหญ่เลยทั้งของ กระตาหาเห็ดก็มีร้อยเศร้าร้อยเศร้า ฟาดฟาดเลย คุณครับ ไปสืบปลานิ่นกับปลาไปเลี้ยงกะ ถุงละร้อยร้อยได้เนาะ
แม่นครับ
ไปหอดกับพอดีละมันสุก <laughs> เอาไว้ในรถ <laughs> สิได้ไปต่ออีกอยู่ครับตัวนี้ปลานิ่นหมัน
ปลานิลหมันครับ
แม่หมัน
ครับผม
ประกันหมันให้เลยป่ะตัวนี้
ครับผมหลัง
ประกันมันให้
บัดหลังหกเดือนมันก็ออกลูกได้คือกันครับ
อืมหลังหกเดือนเบิดลิด
แม่นครับ ครับผมเบิดหมันเบิดหมันแต่ว่าตัวนี้ปลานิลกิจอาสามปลานิลบ้านเฮา
อืมเบิดลิด อ๋อแบบอิสระปล่อยผสมกันเลย
แม่นครับ
กอดลูก
ออกแม่แพร่ลูกได้ครับตัวนี้
ออกแม่ให้ลูกได้โอ้
ครับ ปลาดุกปลาเข็ง
ปลาดุกปลาเข็งมีเพียบเลย
แม่นครับ
แสดงว่าเป็นสีค้าขายดีอีกอย่างหนึ่งเห็นพี่น้องฟังลาวเพิ่นซื้อปลาดุกไปเลี้ยงบ่
แม่นครับฟังเล่าแหล้วครับเป็นเมาจริงๆครับผม
ข้ามฟังไปอืม ปลาหยังขายดีสุดได้อยู่นี่
พวกปลานิ่นปลาตะเพียนปลานิ่นตะเพียน ในเงินในทอง
อืมพี่น้องฟังลาวเพิ่นซื้อไปเลี้ยงนำ
ครับ แม่นครับมีแต่แกพี่น้องฟังเล่าครับมื้อนี้
โอ้
ครับ
ลักๆกับฟังลาวเนาะ
ครับผม
เอามาส่งให้เพิ่นไป
ครับ
อายุบ้านไหนครับ
อยู่สว่างวีระวงศ์ครับ
สว่างมีลงอุบลเฮา
อุบลครับ
เอามันมาได้
ครับผม
เป็นครับ ปลาเพียบเลยครับขอบคุณครับ โลจักบาทพ่อ
สามโลร้อย
สามโลร้อยปาด ใหญ่แห้งเว้ย
มันญี่ปุ่นมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นเลยบ่พ่อ
แมน
ห่วยตัวนี้มันญี่ปุ่นตัวนี้เด้
ตัวนั้นมันม่วง
มันม่วงของฝั่งไทยหรือฝั่งญี่ปุ่นด้วยกัน
ของไทย
ของไทยของไทยบวกกับของญี่ปุ่นตัวนี้
แมน
นี่ตัวนี้มันญี่ปุ่นนี่สามโลร้อย
แมน
นี่กับหัวบักใหญ่เลยตัวนี้
ขาว
โอ้สามโลร้อย
แมน
ตัวนี้ละพ่อมันม่วงนี่ละ
มันม่วงโลยี่สิบห้าบาท
โลยี่สิบห้าตัวนี้ให้ไปสี่โลร้อยเลย
แมน
โอ้ พูดครับ มาประจำดิพ่อ
ยอดมาประจำ
โอ้
นี่ขาประจำอยู่นี่
ขาประจำเพิ่นก็ส่งไปฟังลาวบ่พ่อ
แมน
อืม โอ้เอามันหมานพ่อ
หมานหมาน
ครับผมนี่แหละขายดีแห้งมื้อนี้
ขายดีแฮง
ขายเกือบเบิดแล้ว
มาสามร้อยโลเลย
<laughs> มาสามร้อยโลเหลือแค่นี้ โอ้
ขอบคุณลูกค้า
ครับผม พี่น้องฟังลาวหลายๆครับ